สวัสดีค่ะ วันนี้หนูอยู่กับพี่อะไรคะ
สวัสดีค่ะ พี่นีค่ะ
พี่นีคะวันนี้พี่นีมาคลาสสอนเช่า by โค้ชนุ่นนะคะ พี่นีได้อะไรไปบ้างคะ
อ๋อได้เยอะเลยค่ะ
อย่างเช่น
เอ่อเช่นเอ่อเรื่องคอนโดที่เราจะเอ่อขออนุญาตนะคะ
อืม เช่นอ่ะ
เรื่องคอนโดที่เราจะเอ่อ หลักของคุยกับผู้เช่า
อืม
ผู้ขายแล้วก็เรามีมีมีผู้ซื้อ
อืม อืม
นะคะแล้วเราจะคุยกับเขายังไง
อืม อืม
แล้วก็คำนวณยังไง
อืม
ถึงได้ออกมาเป็นอ่าเปอร์เซ็นต์ของของ
ยิว
ยิวของตัวนี้นะคะ
อืมไม่ทีนี้จะถามพี่นีว่าคลาสเนี้ยจะสามจะเอาไปทำรายได้ที่เท่าไหร่คะ
เออตอนนี้ตัวเองก็ทำอยู่แล้วค่ะ
เออตอนนี้ตอนนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าสร้างรายได้จากคอนโดเนี่ยประมาณเดือนละเท่าไหร่คะ
อ่าอันนี้มีคอนโดของตัวเองด้วย แล้วมันก็จะขายขายให้อยู่ข้างห้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืมอืม
ก็ อันนี้ยังให้ต่อเดือนหรือว่าหรือไง
เออคิดว่าเรียนคลาสนี้ไปแล้วอ่ะจะไปสร้างเงินได้อีกเท่าไหร่คะ
แสนขึ้นแน่นอน
เออแสนขึ้นแน่นอน
พอเสียไปแล้วสี่หมื่นกว่าต้องเอาให้คืนต้องคืน
นะ <laughs> โอเคค่ะทีนี้ถามถามถามพี่ว่าขอสามคำสำหรับคลาสนี้ค่ะ
ว้าวว้าว
ขอบคุณมากมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ